ใช่ครับ
แสดงว่าเสียงต้องเหมือนแน่นอนเลยใช่ไหมฮะ
เพลงอื่นเอาเหมือนครับเพลงนี้ไม่เหมือนครับ
โอ้อ่ะฮะ
เพลงอื่นเหมือนครับแต่เพลงนี้ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ครับแต่แต่ว่าพ่อพ่อผมชอบครับตามใจพ่อครับ
อ๋อ ก็เลยเลือกผลงานเพลงนี้มาเพราะพ่อชอบ
ใช่ครับผม
อืม
เพลงเพราะหมดเลยครับ
อันนี้ชอบในการร้องเพลง
ใช่ครับผม
และมีแรงบันดาลใจไงครับถึงได้มาแล้วก่อนหน้านี้เคยร้องเพลงวงไหนมาก่อนไหมเนี่ย
เมื่อก่อนผมก็เป็น ไอเมื่อก่อนเป็น เอาไปไหม
อ่ะอ่ะแล้วเคยร้องเพลงวงไหนมาก่อนไหมครับเนี่ย
เมื่อก่อนก็เป็นนักร้องประจำครับที่หมอลำ
ครับ
คณะหนึ่งครับดังมากเลยครับดังมากครับครับผม
อ่ะฮะ
ก็เลยออกมาครับค่าตัวมันหัวหน้ามันให้นิดเดียวนะผมก็เลยออกมาทำวงเอง
ให้เท่า ให้เท่าไหร่ฮะ
ให้เข้าแตกมาครับผม
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงๆครับผม
อ๋อหัวหน้าวงให้ค่าตัวเท่าแตกมา
ครับ
ก็เลยออกมาประกวดร้องเพลง
ครับเลยออกมาจากทำวงเป็นของตัวเองครับ
อ๋ออ่ะงั้นก็
ครับผม
ชื่อวงชื่อวง
คิดดีแล้วแหละ
บอกชื่อวงอะไร
ครับ อะไรครับ
วงชื่อวงอะไรที่ดอกหรือยังที่ให้กันบ้างวัน บอกเดี๋ยวจังอันนะเด้อจังคิดมาเด้อโอเค อ๋อ ออกจากวงถ้าตัวเท่าแตกมา
ใช่ครับ
วันนี้พร้อมไหมฮะ
พร้อมสุดๆครับ
พร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ครับผม ตอนเสียงเพียงลัน อยากกันใจตายเด้นอ
แต่
ครับ
เดี๋ยว ลืมเนื้อจะบอกกรรมการกดมันเพราะอะไรบอกลืมเนื้อวะ
มันถืออยู่ตลอด
โอ้ เพื่อนกับคันอยากทำอะไรแบบคือกดได้เด้อเห็นมือไปเด้อ ก็กรรมการคอมเมนต์แล้วก็พิธีกรก็จะพูดว่าอ่ะโอเคฮะ เชิญสี่ท่านทั้งหมดมายืนข้างหน้าเลย
เรียนเชิญทั้งสามท่านที่ประกวดนะเรียนเชิญเพื่อนที่นั่นเนาะอันนี้คือว่าจะเข้าไปมันบ่
บอกครับยืนถ่ายนี่เลย
อ่า อันนี้อยู่ไทยนี่ก็เรียนเชิญ ผู้ประกวดทั้งสามท่านครับผมรอฟังผลจากคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับเรียนเชิญนะครับผมเรียนเชิญผู้ประกวดทั้งสามท่านครับ
ตัดสินรางวัลแล้ว อ่าเจ้าก็มายืนอยู่นี่ได้ป่ะนี่
เจ้าจะบังกล้องคอยไปพูด
เออ บาทที่นี่อ่าบาทที่นี่ก็คือว่า
ที่สองเออ
อ่าพี่นิ้งก็จะบอกว่าเอาละครับท่านนาทีนี้เป็นนาทีที่ผู้ชมทางบ้านตื่นเต้นนะครับผมแล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส โหวตกันเข้ามาเยอะแยะมากมายนะวันนี้ แล้วก็เราได้คำตัดสินจากท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านแล้วนะฮะ
ก่อนหน้านี้ได้เอาอย่างไรผมบ่
อ่าบอกอก็คือเจ้าของเจ้าเองเลย
บ่มีอย่างไรเนาะ โอเค
คอยก็จะมีการ การหงายอ่าหงายขึ้นหงายขึ้นให้เจ้าพ่อพ่อ ผู้เข้าประกวดแข่งขันได้แก่ เจ้าก็ต้องเบิ่งดิ พ่อจะมายืนอยู่นี่เจ้าจะมายืนตรงไหนนี่
อ๋อสิยืน
แมน
สิยืนด้วยพี่แล้วปะ
แมนผู้เข้าประกวดแข่งขันได้แก่ ก็จริงอะมันจะมีทั้งหมดสามแผ่นอยู่อยู่สามแผ่น เป็นกลมๆสามแผ่นพอเผยหงายซื้อขึ้นมาเพื่อเป็นพิติก คุณติ๊กนี่สินะอ่ะลองลองลองดูไหมจะได้แสดงอีแอคแบบว่าดีใจด้วยนะโอเคกรรมการสามท่านละ
เอาละครับพี่น้องนะครับผมพี่น้องที่อยู่ทางบ้านและก็พี่น้องที่อยู่ภายในในห้องส่งของเรานะครับผมวันนี้ แสงทองฟินแลนด์ก็อตเทเลนวันนี้ถึงรอบสุดท้ายนะครับผมทั้งสี่ท่านวันนี้ครับผม ใครจะได้รางวัลที่หนึ่งกลับบ้านได้รางวัลใหญ่กลับบ้านวันนี้ครับ
เห็นหน้าตารุ่นน้ำแบบรุ่นน้ำ
และ และช่วงเวลาที่พี่น้องรอคอย คะแนนตอนนี้ได้อยู่ในมือของคณะกรรมการทั้งสามท่าน ผู้ชนะเลิศวันนี้ได้แก่ คุณติ๊กครับเธอ ยินดีด้วยแล้วกันนะครับ ก็ยิน
คณะกรรมการก็จะเดินออกมา
อ่า
มอบกระเช้าหรืออาจจะเป็นขวดน้ำปลาอะไรเงี้ยมอบน้ำปลาให้เพราะว่าเราก็จะพูดว่าเออทำไมถึงเราถึงเรียกเสียงคุณทำไมคุณถึงทำไมถึง ก่อนรายการนี้ถึงเลือกคุณก็บอกไปบอกไปบอกไปจบปุ๊บ นักร้องข้างหลังก็คือว่า ก็คือเถียงว่าผมร้องเสียงดีจะตายทำไมผมไม่ได้อย่างสินะ
อ๋อโต้แย้งอ่าโต้แย้งโต้แย้งนะ
ปุ๊บบอกไปบอกไปเดี๋ยวไปมา ตัวแย้งนะว่าคือกูเสียงดีมากขนาดเนี้ยทำไมกูไม่ได้รางวัลชนะเลิศทำไมกรรมการให้อีนี่อย่างสินะต้องบอกมากนี่แบบศูนย์แห้งอย่างสินะ
กรรมกรลำเอียง
ผมบ่แปลกใจนะครับกรรมการเพียงไงคนนี้
เออ
คนร้องอะไรคือเอาประกันแห้ง
เออปุ๊บมันบอกเหตุผลมาเป็นยังคือเรียกเสียงไหลปุ๊บโอเคเรียกเสียงไหล จุดจุดจุดกับกรรมการก็จะขอบคุณทุกคนทุกคนแล้วก็สิออกไปเลย แม่ครับ โอเค แม่นแค่เราคือแบบ acting แบบแบบว่าเออดีใจแห้งแบบ ยัง
เฮ้ยจะไปเห็นคือ ดีใจครับ
แล้วก็กะกันได้ได้คือการท่านผู้ชมแบบขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ชมยังสิเนี่ยเฮ็ดไปเลย เกียร์ในทีวีเลย
นี่แล้วข้างหลังบอกใส่เฮ้ยเสียงดี
ประมาณนี้นะฮะหวังว่าทุกคนเข้าใจแล้วก็ สู้ๆสู้ๆนะจ๊ะ
ไป
พอลุงติดอันโต๊ะเด้อเดี๋ยว
ไป
ครับ
ก่อน ไม่เป็นไร
เอาเก็บไว้บ่หัวหน้า
แมนเอาไว้ข้างๆนั้นแล้วก็พอถึงเวลาแล้วผมจะไปกระซิบบอกว่าให้เอามาได้แล้วสินะ
ครับครับ
แล้วก็ขอเก้าอี้สามตัวด้วยนะเพราะกรรมการมีสามท่านครับ
ครับ โอเคครับ จานบิว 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 ขอย้อนซอยเนี่ย ย้อนอีกซอยเนี่ยแป๊บนึง ครับ เตรียมความพร้อมครับเป็นนี่ครับประมาณสองทุ่มครับนี่ครับ คือว่าการเตรียมความพร้อมซ้อมนะครับ ขอทางนะครับ อลังการแน่นอนครับแรงครับตอนเย็น นี่ครับไฟสตูดิโอก็เตรียมพร้อมหมดแล้วครับ บ่าวผู้ไทย โอ้ สวยงามครับเวทีประดับสวยงาม
เดี๋ยวหยัง
เอาเบียร์ชุดถอยนะ
ไม่
ฮะ
เบียร์ เอาตั้งไว้นี่สองลังให้พวกแบบ เออพวกไอ้คนวัดนะ
เตรียมพร้อมนะ การซ้อมเสร็จครับเป็นตอนเย็นมื้อแรกนี่ครับ อีกประมาณ นี่ครับสองทุ่ม สองทุ่มนี่ก็ เริ่มเล่นกันแล้วครับ เดี๋ยวครับ รับรองว่า ม่วนแน่นอนครับ ม่วนแน่นอน นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศหน้าบริษัท หน้าบริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ นี่แหละครับ ครับผมลุงทิศแสงทองฟินแลนด์ก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวตอน นี่นะครับตอน หลัง ไลฟ์สดนี่ก็ลุงทิศก็สิ ถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งครับว่า มันจะแนวใดนะครับที่เคยคือเคยถ่ายนะครับ หลังไลฟ์สดแล้วก็จึงได้ถ่ายได้วันนะครับ จะถ่ายได้นี่ครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตามขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ขอ อย่าข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศครับ นี่ครับสวัสดีครับ